กว่า 26 ปีที่ MFEC ไม่เคยหยุดเดินหน้า
เรามีความฝัน เรามี strategy
เราเน้นว่าต้องทำได้จริง ส่วนมากเวลาเราแข่งขันเราจะแข่งขันกันที่ฝีมือ
MFEC เข้าไปเราจะพยายามหาเทคโนโลยีที่เหมาะสม
สิ่งที่เขาโจมตีเขาไม่ได้โจมตีที่อุปกรณ์ที่เราเข้าไปวางมาตรการในการป้องกัน เพราะฉะนั้นความเร่งรีบทั้งหลายก็มักจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดช่องโหว่และความเสี่ยงต่างๆ เกิดขึ้นเสมอ
เทคโนโลยีจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญ
มีการนิยาม sustainability ในมุมมองใหม่เมื่อมีเรื่อง climate change ขึ้นมา ก็จะมี part ที่บอกว่าเฮ้ยเรามองเรื่องการเงินไม่ได้ละอย่างเดียว ต้องไปมอง part ของการที่เขา save โลกด้วย ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า ESG เวลาโลกมันจะแย่ทุกคนเอฟเฟกหมด เพราะฉะนั้นน่ะทุกคนน่ะก็ต้องเริ่มช่วยกัน เรายังมีโลกให้ลูกให้หลานเราเหลนเราอาศัยอยู่ เขาก็เลยมองว่าการที่เราจะยังอยู่ได้ มันต้องยั่งยืนหรือ sustainable